ห้ามสะอึกถ้าหนูหยุดสะอึกเมื่อไหร่จะพาไปหาใครนะ
ไปหาแม่
ถ้าไปหาแม่ต้องทำยังไง
ยิ้ม
ยิ้มก่อนยิ้มยิ้ม ยิ้มแบบจริงใจหน่อยสิยิ้มแบบหัวเราะ <laughs> ยิ้มก่อน
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่ไม่เออไม่เออสิถ้าอึไม่ไปถ้าอึ ถ้าเอาใหม่ยิ้มใหม่ พูด
ฮ่าฮ่า
เฮ้ยมันยังมีอึอึอยู่เลยอ่ะ ยิ้มเห็นฟันด้วย เห็นฟันด้วยเห็นฟันยังไม่เห็นยังไม่เห็นฟันเลย ยิ้มกว้างๆ หัวเราะ ไปหาใครนะ
มาหาแม่
แม่ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวอยู่เดี๋ยวก็มา แน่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 ถ้าร้องไห้ไม่ได้ไปนะ เฮ้ย ต้องยิ้มต้องยิ้ม ถ้ายิ้มจะพาไปยิ้มก่อนยิ้มก่อน สะอึกไม่ไปนะสะอึกไม่ไปนะยกเลิกทั้งหมด โอเคไหมครับ โอเคไหมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับมาถึงสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน วางไว้ก่อนวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
สวัสดีคร
ทำหัล่อๆยกมือขึ้นสูงๆสวัสดีครับ
บ สวัสดีครั
ขอบคุณครับ
บ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับหนูกินข้าวหรือยังครับ หืม ตอบดีๆตอบดีๆไม่ต้องหัวเราะ หนูอย่าหัวเราะสิ อย่าหัวเราะ
ขอบคุณครับ
ยกมือขึ้นแบบนี้ เออสาธุ นะโมตัสสะ นะโมตัสสะก่อน เอาอะระหังสัมมาก่อน สวดมนต์ก่อน
มน
อะระหังสัมมา
ถามมา
สัมพุทโธ
สัมพุทโธ
ภะคะวา
มา
พุทธัง
พุทธัง
มองกล้องด้วย มองกล้องด้วยพุทธัง
พุทธัง
ภะคะวันตัง
วันนัง
อภิวายก อภิวาเทมิ แล้วเอาใหม่เทมิก่อน
เทมิ
เทมิเลยเหรอ <laughs> ทำไมเทเร็วจัง
ถึงนี่เร็วเนาะ
อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร นี่คืออะไร
มีน้ำมัน
เขาเอาไว้ทำอะไร เอาไว้ทำอะไร
เอาไปทำอะไรครับ
เอาไว้ทำอะไร
ตัวน้ำมัน
เอาไว้ทำอะไรได้อุ้ย
เสียง จำนก
ทำนกได้เหรอไหนมาลองทำดูแกะออก
มาแกะให้
แกะก่อนแกะก่อนเดี๋ยวจะทำนกนี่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 ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงนก
เออไม่แกะก็ไม่ต้องแกะ
ไม่แกะเหรอไม่แงะไม่แงะมันจะทำนกได้เหรอ หืม ฮะ
รถดี
ถ้าไม่หยุดไม่ได้ไปนะเนี่ยถ้าหยุดเมื่อไหร่จะพาไป เออน่ะก็หยุดอย่างนี้สิหยุดหยุดหยุดนานๆไม่ใช่หยุดนิดเดียว โอเคไหมโอเคไหมครับ โอเคไหมครับ
เอครับ
เมื่อวานไปทำอะไรมา เมื่อวานไปทำอะไรมาที่โรงพยาบาล
หนูไปทำอะไรมา
ไปฉีดตรงไหนมา
ที่ต้นขา
ตรงไหน
ตรงนี้
ตรงนี้เหรอตรงไหนตรงนี้
ตรงนี้
ชี้สิชี้สิ
ตรงนี้
ตรงนี้เหรอ เจ็บไหม
เจ็บ
เจ็บมากไหม
เจ็บมาก
แล้วร้องไห้ด้วยป่ะ
ร้อง
เว้ยร้องทำไมอะแค่ฉีดยานิดเดียว ร้องด้วยเหรอ
ร้องด้วย
สยามไปด้วยไหม
ไป
สยามร้องไหม
สยามไม่ร้อง
ทำไมไหนไม่สยามเก่งมันไม่ร้องเห็นไหม ใครร้องไห้มันไม่เก่ง หนูเก่งไหมแก้วกล้าเก่งไหม
เก่ง
เก่งเก่งทำไมร้องอ่ะ จะไปซื้อถ่านมาใส่รีโมทก่อนปะ ปะเดี๋ยวพาไปซื้อถ่านมาใส่รีโมทเดี๋ยวจะเอาไอ้นี่ให้ดู ที่หนูร้องไห้เนี่ย ดูในทีวีดูป่ะ
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรหนูทำอะไรเนี่ยหัวเราะเหรอฮึกฮึกเนี่ย
หัวเราะ
หัวเราะอึกอึกเลยเนาะมีความสุขหัวเราะ ไหนยิ้มแบบมีความสุขสิ ยิ้ม ความเงย สบายใจแล้วสบายใจแล้ว สบายใจดีขึ้นยังดีขึ้นยังโอ้ยซื้อไม่เสื้อหล่อจังเลย
มากอด มากอด
โอ้โห ซื้อมาจากไหน
ขอพี่ฟิวได้ไหมเสื้อ
ใครซื้อให้
ให้พี่ฟิวได้ไหม พี่ฟิวไม่มีเสื้อให้ไหม เออไม่ให้เหรอหนูใส่เองเหรอ
ครับสิอย่าพยักหน้า
ครับ
ใส่เองครับ
เองครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไม่ร้องแล้วครับ
มาแล้วครับ
หนูหายแล้วครับ
มาแล้วครับ
หายจริงเปล่า
หายจริง
ยิ้มก่อนยิ้มก่อนยิ้ม
ฮ่าฮ่า
เอายังมีอึก อย่าอึเนี่ยเห็นไหมหยุดแล้ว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 มาดูนี่มาดูนี่มาดูนี่มาดูมาดูมาดูทางนี้หยุดแล้วหยุดแล้ว หยุดแล้วหยุดแล้วอ้าวหายไปไหน อ้าวอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ฮ่าฮ่าฮ่า
มาดูนกมาดูนก พาดูนก เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมไหนเห็นนกชี้ชี้ชี้ มองเห็นไหม เสียงมันอยู่ตรงไหนวะนั่นไง มันชื่อนกอะไร ฮะเฮ้ยดูดูดูมันกลางปีกหางกระโดดขึ้นด้วย นั่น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  อย่าเสียงดังเดี๋ยวนก มันร้องเดี๋ยวนกมันตกใจยืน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  ยืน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  นั่นนั่นนั่นไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วเรียกมาดิ
นก
ไม่ใช่เรียกไม่ใช่เรียกไม่ใช่เรียกแบบนั้นเรียกจิ๊บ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 
เจ็บเจ็บเจ็บ
มาหนีแน่มาหนีแน่
มานี่แน่มานี่แน่
จิ๊บจิ๊บจิ๊บ
เจ็บเจ็บเจ็บ
มาหนีแน่มาหนีแน่
มานี่แน่มานี่แน่
เออเดี๋ยวมันก็มา
โอ้เมื่อกี้เสียง
ฮะ
อะไร
ฮะ
เมื่อกี้เสียงอะไร
ตรงไหน
ตรงนู้น
นั่นนะกุ๊กกุ๊กกุ๊กเลยใช่ปะ
เออนกอีกนกอีกอย่างหนึ่ง นกอะไรก็ไม่รู้ เอาเรียกมันดิเรียกมันดิ
นก
ไม่ใช่ไม่ใช่นกอย่างนั้นเรียกจิ๊บ
เจ็บเจ็บเจ็บ
มาหนีแน่มาหนีแน่
มานี่แน่มานี่แน่
เออเดี๋ยวมันก็มา โอเคเนาะ เดี๋ยวมันก็มา